เมนูต่อไปของเรานะครับเป็นสลัดผักนะครับที่มีสีสันที่หลากหลายครับเสิร์ฟมาพร้อมกับพาสต้าที่มาพร้อมกันถึง3สีครับและเมนูนี้ก็คือสลัดพาสต้าสายรุ้งครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเตรียมส่วนประกอบของน้ำสลัดครับพลใช้น้ำส้มสายชูไวน์แดงนะครับนั่นหมายความว่าเป็นน้ำส้มสายชูหมักที่ทำจากไวน์แดงนะฮะเราจะนำไปผสมกับน้ำมันมะกอกนะครับผสมกันไว้ก่อนเลย ปรุงรสนะครับด้วยเกลือพริกไทยและก็ Italian seasoning Italian seasoning เขาก็จะเป็นแบบ สมุนไพรหลายๆอย่างผสมกันนะฮะใช้ปรุงสลัดได้แบบง่ายๆเลย ใช้2ช้อนชานะครับพริกไทย เกลือครับผม สำหรับตัวพาสต้าที่ผมใช้ในวันนี้นะฮะ จะเป็นพาสต้าที่มีหลากหลายสีสันครับซึ่งสีสันของเขาเนี่ยครับก็มากับรสชาติและก็คุณค่าดีๆนะครับสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นสีมาตรฐานนั่นก็คือสีของข้าวดูรัมนะครับส่วนสีเขียวก็จะเป็นสีของผักส่วนสีส้มนะฮะก็เป็นสีของมะเขือเทศครับ เส้นตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเอลิเก้ Tricolor นะครับ Tricolor เขาก็หมายถึงว่า3สีนั่นเองครับ ส่วนตัวแล้วที่พลชอบเขานะครับเพราะว่าเขาเหมาะกับการนำมาทำสลัดฮะเนื่องจากว่าเส้นจะไม่ยาวแล้วก็เป็นขดๆใช่ไหมฮะเวลาที่ไปคลุกกับน้ำสลัดเนี่ยตัวน้ำสลัดจะเคลือบเส้นได้อย่างดีทีเดียวครับเราใช้ทั้งหมด180 กรัมนะครับถ้าคุณผู้ชมจำชื่อไม่ได้นะครับเราก็จำเป็นหมายเลขได้ครับ656ครับผม น้ำเดือดดีแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะเอาเส้นลงไปลวกเราจะต้องใส่เกลือครับสำหรับเส้นตัวนี้นะครับเราจะต้มให้สุกดีอยู่ที่เวลา7นาทีครับผมนะฮะใส่เส้นลงไปเลยครับ เรามีหอมสเปนนะครับถ้าหาซื้อไม่ได้ใช้เป็นหอมแขกได้นะครับซอยบางๆครับผม ตัวพริกหวานนะครับสีเหลืองผมก็จะเอาไส้ด้านในออกแล้วก็ซอยเป็นเส้นยาวมะเขือเทศเชอร์รี่นะฮะใช้แบบที่หลากสีก็ได้หรือใครไม่มีจะใช้เป็นสีแดงอย่างเดียวก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นชีสเฟตต้านะฮะจะมีรสนุ่มๆเนียนๆเค็มๆหน่อยนะครับใส่อะไรลงไปเนี่ยอร่อยหมดเลยครับพาสเล่เดี๋ยวเราเตรียมไว้โรยหน้านะครับอันนี้เป็นผักชื่อ filet iceberg ทรงของเขาจะค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็อยู่ตัวเล็กน้อยนะครับส่วนประกอบต่อมานะครับอันนี้สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยนั่นก็คือมะกอกครับ ผมจะใช้มะกอกทั้งหมดประมาณ60 กรัมนะครับมะกอกดำนะครับมีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับดังนั้นเวลาที่เรารับประทานเป็นประจำแล้วทำให้เราลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งนะครับนอกจากนั้นไขมันของเขาเนี่ยยังเป็นไขมันในกลุ่มดีเป็น monounsaturated fat นะครับ ซึ่งไขมันตัวนี้นะครับจะช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายเราด้วยและเวลาที่ทานมะกอกเนี่ยครับเราจะรู้สึกว่าอิ่มนานดังนั้นจึงช่วยเราควบคุมน้ำหนักไปด้วยครับ พาสต้าของเราได้แล้วนะครับยกออกจากความร้อนปิดไฟได้เลย สะเด็ดน้ำออกนะฮะแต่ไม่ต้องล้างน้ำเย็นนะครับเอามาทั้งแบบนี้เลยนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่า ระหว่างที่เส้นร้อนๆเนี่ยครับ ตัวน้ำสลัดที่เมื่อกี้พลผสมไว้นะครับคนให้ส่วนประกอบกระจายทั่วๆกันครับแล้วก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งครับผมน้ำสลัดจะช่วยทำให้ตัวพาสต้าเขาเย็นตัวลงนะครับในขณะเดียวกันระหว่างที่เส้นร้อนๆเนี่ยครับมันก็จะดูดน้ำสลัดเข้าไปข้างในเส้นก็จะไม่จืดครับใส่ส่วนประกอบอื่นๆลงไปครับ หอมมะกอกมะเขือเทศเราใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับสีสันหลากหลายสวยงามมากสลัดตรงนี้เราล้างให้สะอาดนะฮะส่วนหนึ่งเราสามารถใส่ลงไปเข้าได้เลยครับ ใส่มะเขือเทศที่เหลือลงไปนะครับ เฟตต้าชีสครับผม น้ำสลัดที่เหลือนะครับ พาสเล่ครับ สีสันสวยงามนะฮะมาพร้อมกับคุณค่าดีๆครับและนี่ก็คือจานสลัดที่มีชื่อว่าสลัดพาสต้าสายรุ้งครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารในรูปแบบไหนแฟนๆ YouTube ที่รักในการทำอาหารและไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับดูจบแล้วกดปุ่ม subscribe เลยครับ